สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าแจ๋วยายลินมาอีกแล้วพี่น้องคะ หาเมื่อนี้ก็มานั่งแพแวอยู่ข้างกระถางดอกไม้ <laughs> ให้พี่ให้น้องเห็นอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะก็มีเรื่องเล่าดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องอีหยังสู่ฟังว่าติกะสิเป็นเคล็ดลับดีๆให้สายฝอให้ อันให้อันหลายๆท่านที่คบหาชาวต่างชาติอยู่ได้ฟังอัน มุมมองดีๆเคล็ดลับดีๆอันมาแบ่งมาปันให้เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินก็เว้าสีติดๆขัดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ประสบปัญหาหลายอย่าง <laughs> ค่ะเป็นจั่งใดพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าคลิปแต่ละคลิปที่ยายลินนำมาเว้าสู่ฟังมาแบ่งมาปันนี่ก็สิมีประโยชน์ให้พี่ให้น้องบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง สิ่งเล็กๆน้อยๆมาฝากมาตอนกันเนาะค่ะเนาะเทื่อว่าข้อความใดคลิปใดยายลินเว้าบ่ถูกอกถูกใจเว้าบ่ถูกบ่ต้อง <laughs> กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขออภัยไว้ด้วยค่ะก็เรียนรู้ไปนำกันแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจทุกๆติดตามเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายเข้ามาแบ่งปันความคิดเห็นต่างๆอ่าอ่านแล้วมีคุณค่าทางจิตใจหลายๆค่ะพี่น้องคะอันไหนที่เป็นด้านลบยายลินก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขนำมาฝึกใจเจ้าของอันใดที่เป็นด้านบวกก็สิเป็นกำลังแรงใจให้ตัวเองอ่ามีพละกำลังมีแฮงที่สิเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องฟังต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเพื่อนหญิงเพื่อนชายท่านใดลุงป้าอาวอาที่อาศัยอยู่ ทุกหนแห่งที่เขามารับชมรับฟังเขามาติดตาม ก็ขอให้ มีความสุข <laughs> มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมี กำลังวังชาที่สิต่อสู้ปัญหาแล้วก็นำพาชีวิตและครอบครัวไปสู่ ความสุขความสมหวังได้ตลอดรอดฟังเนาะค่ะเนาะยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจให้อ้ายน้องสุผู้สุคนก่อนเฮาสิไปเว้าฟังเรื่องเล่าวต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินมีเรื่องอ่า มาฝากสายฝอหรืออ้ายน้องก็คือฝรั่งชอบผู้หญิงแบบไหนเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เพราะว่าเฮาว่าเพิ่นล่ะพี่น้องหน้าบูดหน้าเน่าเพิ่นก็บ่อยากได้เพิ่นก็บ่มักล่ะเนาะค่ะเนาะยายลินผู้หนึ่งล่ะที่ไม่ชอบผู้ชายหน้าบูด <laughs> ผู้ชายที่บ่ฮู้จักยิ้ม ค่ะพี่น้องแต่ข้างในเขาอาจสิดีก็ได้ไผสิไปฮู้แม่นบ่คะค่ะในกรณีที่คุณคบหาชาวต่างชาติอยู่นะคะอ่าความสัมพันธ์ก็สิต้องคืบคลานไปถึงจุดแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันแต่ว่าก่อนเฮาสิไปฮอดชีวิตแต่งงานนี่ในการคบหาคนต่างชาติอยู่นี่เพิ่นมักจั่งใดวะติเพิ่นมักผู้หญิงแบบใดวะติอ่าเป็นเสน่ห์ที่มัดใจของผู้ชายเนาะค่ะเนาะผู้ชายฝรั่งชอบผู้หญิงที่มีความสนุกสนานมีความร่าเริงค่ะพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสเว้านัวหัวม่วนมองโลกในด้านบวกมากกว่าด้านลบมีความเป็น positive มากกว่า negative นะคะค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญยายลินก็สิยกมาบ่กี่ข้อให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้องค่ะหลายๆท่านอาจสิแย้งว่าไม่ได้เสมอไปค่ะก็บ่ได้เสมอไปขึ้นอยู่กับว่าฝรั่งสิมักคนมุมใดเนาะค่ะเนาะแต่ที่ยายลินนำออกมาบอกให้ฟังนี่ก็คือพื้นฐานทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะจากข้อแรกก็คือเป็นคนที่มีอารมณ์ดีสนุกสนานไปแล้วค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะพี่น้องคะเขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกมีความสุขค่ะเว้ากับได้นัวหัวม่วนคือได้ทั้งแฟนได้ทั้งเพื่อนในคนคนเดียวกันเนาะค่ะนะค่ะสองการที่เราคบหาชายต่างชาติเนี่ยเราต้องรู้จักคำว่าให้มีพื้นที่ก็คือ space เนาะค่ะเนาะ give space to each other พี่น้องให้พื้นที่ซึ่งกันและกันค่ะอย่าไปตามจิกอย่าไปตามถามอย่าไปตามอ่าอย่าใช้นิสัยงี่เง่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาคุณคบหาเขาอยู่หรือแม้กระทั่งชีวิตที่แต่งงานไปแล้วไม่ว่าเขาหรือเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวภาษาอังกฤษเขาก็เอิ้นว่า space เนาะค่ะเนาะค่ะฝรั่งต่อให้เพิ่นมักเฮาปานใดเขาก็ต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างเช่นอยากจะไปไหนกับเพื่อนชายของเขาหรือฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็มีเพื่อนผู้หญิงพี่น้องหรืออยากจะไปไหนต่อไหนด้วยความอิสระของเขาเขาไม่จำเป็นจะต้องบอกเราในทุกๆขั้นตอนทุกๆก้าวเดินที่เขาไปดังนั้นถ้าเจ้าเป็นแฟนเขาเนี่ยที่รักเธออยู่ไหนเธอทำอะไรอยู่ทำไมไม่โน่นทำไมไม่นี่ทำไมไม่นั่นถ้าเจ้าตั้งคำถามมากเกินไปเขาจะไม่ชอบพี่น้องคะถ้าเขาบอกคุณว่าผมไปนั่นไปนี่เด้อเราจะต้องรู้จักเคารพ คำพูดของเขาให้เกียรติเขาพร้อมๆกับที่ให้เกียรติตัวเองนะคะ ไม่ใช่เราให้เกียรติเขาฝั่งเดียวเขาก็ต้องให้เกียรติเราด้วยด้วย แต่จะทำอย่างไรเขาถึงจะให้เกียรติเราค่ะพี่น้องคะตรงนี้ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะคะค่ะถ้าเขาสิต้องไปจี้เขาไปถามเขาแล้วเขาจะเรียกว่าเราอะวุ่นวายในชีวิตความเป็นส่วนตัวของเขาไม่มีสเปซให้เขา ผู้ชายจะเบื่อหน่ายเราได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับสาวๆที่คบหาชายต่างชาติอยู่นะคะค่ะถ้าเราคิดว่าเราสวยเราเก่งเราต้องเอาเขาอยู่แม่นค่ะจุดนั้นก็มีแต่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถ้าหากคุณมีแล้วคุณเรียนรู้มันก็จะทำให้เรามีศักยภาพมากขึ้นนะคะพี่น้องคะนอกจากที่เราจะรู้จักคำว่าให้พื้นที่ส่วนตัวแก่เขาหรือแก่ตัวเราเองแล้วเรายังมีอะไรอีกเราเป็นลูกผู้หญิงเราต้องมีความฝันเป็นของตัวเองค่ะพี่น้องคุณจะต้องมีความฝันหรือความคิดเป็นของตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะพี่น้องคะหลายๆคนอาจจะงงเอ้าคืออีหยังยายลินอ่าเว้าแจ้งแถลงไขมาเบิ่งคักๆกันดูค่ะถ้าผู้หญิงที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองฝรั่งเขาจะถามว่าคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรเฮาก็ต้องบอกว่าเฮามักอีหยังบ่มักอีหยังให้เขาได้รู้พื้นฐานของเราบ่แม่นว่าตอบเอาใจฝรั่งเพื่อที่สิให้เขามักนั่นคือไม่ใช่ตัวเรานะคะเป็นตัวของตัวเราเองดีที่สุดพี่น้องฉันชอบเปรี้ยวฉันชอบหวานฉันชอบสไตล์แบบนี้เพื่อเขาจะได้ปรับตัวใส่เราได้มากขึ้นถ้าเรามีจุดยืนเป็นของตัวเองมีความฝันเป็นของตัวเองความฝันก็คือคุณฝันอยากจะทำอะไรเขาถามเฮานี่ในเมื่อทั้งหน้าในอนาคตอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ยืดยาวไปจนถึงขั้นแต่งงานก็ได้เขาก็จะได้รู้ว่าผู้หญิงของเขาที่เขาคบหาอยู่เนี่ยมีความฝันเป็นของตัวเองฝันฉันอยากจะมีถ้าในวันหนึ่งฉันมีโอกาสฉันอยากจะเปิดร้านอาหารฉันอยากจะมีร้านนวดฉันอยากจะมีร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเองฉันอยากจะมีไอ้นั่นอยากจะมีไอ้นี่เราจะต้องมีความฝันเป็นของตัวเองหลายๆคนฝรั่งถามเธอชอบทำอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเจ้าตอบว่าบ่รู้ขึ้นมาปั๊บนี่จบเฮเลยเด้พี่น้องค่ะฝรั่งเขาจะถือว่าคุณไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่มีความฝันเป็นของตัวเองฝรั่งชอบผู้หญิงที่มีความกระตือรือร้นมีความฝันเป็นของตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเองฝรั่งมักมักผู้หญิงที่ independent ค่ะพี่น้องคะคืออยู่ได้โดยไม่มีเขา แบบนี้นะคะบ่แม่นว่าเฮ็ดโตติดกันอยู่ตลอดเวลาเป็นปาท่องโก๋ค่ะพี่น้องคะฝรั่งหลายๆคนก็มักเด้แบบนั้นขึ้นอยู่กับ เมื่อคนสองคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้วขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะแต่ว่ายายลินเว้าอยู่นี่คือการคบหานะคะการคบหาเป็นบ่าวเป็นสาวกันนี่แหละพี่น้องคะค่ะนอกจากว่าที่สิมีสเปซมีพื้นที่ให้กันและกันแล้วมีความฝันมีจุดยืนแล้วค่ะอ่า อ่าเป็นผู้หญิง ที่มีความสุข ฝรั่งชอบพี่น้องเป็นผู้หญิงที่มีความสุข เพราะอีหยังว่าตีฝรั่งคือสิชอบเฮาก็มักคือกันล่ะมักฝรั่งที่มีเป็นผู้ชายที่มีความสุขน่ะเพราะว่าเฮาอยู่ใกล้แล้วเฮารู้สึก ดีรู้สึกมีความ อ่าชุ่มชื่นหัวใจถ้าเราอยู่ใกล้คนมีทุกข์นี่ โลกทั้งใบมืดตึ๊ดตือได้พี่น้องหาแสงสว่างบ่พอฝรั่งชอบผู้หญิงที่มีความสุขอยู่แล้วพี่น้องคะเพราะอะไรเหรอเขาอยากอยู่ใกล้ผู้หญิงที่มีความสุขอยู่ใกล้แล้วเขารู้สึกสบายใจรู้สึกดีรู้สึกอืมฉันคบผู้หญิงคนนี้ ฉันมีกำไรชีวิตหลายอย่าง เราเป็นทั้งกำไรชีวิตให้เขาเขาก็ต้องเป็นกำไรให้เราเช่นกันคือเขาเป็นจังใดเฮากะต้องได้คืนคือกันบ่แม่นมีแต่เฮาที่สิเฮ็ดให้เขามีความสุขเนาะค่ะเนาะการคบหาชายต่างชาติ วันหนึ่งเราอาจจะ ได้แต่งงานกับเขาแต่ว่าเมื่อชีวิตแต่งงานแล้วนั่นก็จะอีกเรื่องนึงแต่ในช่วงที่คบหาเนี่ย เป็นหยังหลายๆคน ถึงบอกว่าคบมาหลายปีก็บ่ขอแต่งจักเทื่อ นี่คือองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการตัดสินใจที่สิเอาผู้ใดมาเป็นเมียนะคะ มันเป็นองค์ประกอบของชีวิตของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่จะตัดสินใจเอาผู้หญิงสักคนเนี่ยมาเป็นเมียมาเป็นแม่ของลูกค่ะพี่น้องก็คือเฮานี่ล่ะเฮาสิเอาผู้ใดมาเป็นผัวเฮาก็คิดหลายเด้พี่น้องค่ะบ่แม่นสักแต่ว่าเป็นฝรั่งก็คว้าเอาคว้าเอาเรามักง่ายเมื่อไหร่ชีวิตเราก็มักง่ายเมื่อนั้นพี่น้องค่ะถ้าเฮาเลือกแน่คัดสรรแน่เฮาแม่นว่าชีวิตสิไปนำกันบ่ตลอดรอดฟังอย่างน้อยเราก็ได้เลือกแล้วพี่น้องค่ะยายลินก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากสาวๆเนาะค่ะเนาะว่าฝรั่งชอบผู้หญิงแบบไหนหนึ่งคือสนุกสนานร่าเริงเป็นตัวของตัวเองสองยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะเนาะมีสเปซมีพื้นที่ให้เขาและให้ตัวเราเอง มีความฝันเป็นของตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองชอบก็บอก ชอบไม่ชอบก็คือบอกไม่ชอบ อย่าพูดเพียงเพื่อว่าเอาใจเขาให้เขามารักเรา เพราะนั่นมันไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะคะ ฝรั่งชอบผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองค่ะพี่น้องคะค่ะอ่าส่วนเขาสิมีโอกาสได้ขอเจ้าแต่งงานหรือบ่นั่นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ แต่บ่ว่าอ่าท่านสิคบหาในเชิงดูใจก็ดีหรือคืบคลานจะไปใช้ชีวิตร่วมกันก็ดี อย่าลืมกับขออวยพรให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จโชคดีมีไส้ในความรักทุกๆคนนะคะค่ะไม่ว่าจะอย่างไรก็ดีนะคะ รักใครก็ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะรักตัวเองแล้วก็ต้องให้คุณค่าเจ้าของให้เป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่รักคนอื่นมากกว่าตัวเรา เพราะวันหนึ่งแล้วคนที่จะอยู่กับเราดูแลเราได้ตลอดไปก็คือตัวเราเองโชคดีมีไส้สุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะโชคดีเด้อค่ะเด้อบ่ว่าท่านสิคบหาผู้ใดอยู่ก็ขอให้ประสบโชคดีสุผู้สุคนขอให้ความฝันของสายฝอเป็นจริงทุกๆท่านนะคะค่ะคลิปนี้ยายลินมีมาฝากมาตอนหลายเติบกสิขออนุญาตบาดคำจบไปอีกสักก่อนพี่น้องค่ะเมื่อหน้าเฮาสิมาฟังเรื่องราวดีๆหลายๆอย่างนำกันอีกเนาะค่ะนะค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย